อุ้ย Necron โอ้ what the fuck อุ้ย ง่ายจัง เฮ้ย ไม่ง่าย บ้าแล้ว โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเหมือน mod เนื้อเรื่องของ Warhammer 40k นะครับ ในเกม Arma 3 อันนี้เป็น mission story สั้นๆที่ ผมอ่านมาว่าเหมือน Emperor ให้ หน่วย Shock Trooper เนี่ย ไปบุกโจมตีเจ้า castle นี่หรือปราสาทที่นี่ครับ เหมือนมีพวกแบบ Chaos อยู่ในนั้น พวก Heretic อะไรอยู่ในนั้น แล้วก็ เหมือนจะยึดเมืองคืนอะไรได้ต้องโจมตีที่นี่ก่อน แล้วก็มีพวก Orc ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวเริ่มลองเลยแล้วกัน โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยยะโอเท The Paramedic Present ปืนมีแค่ Warhammer The Tale of Horatius Horatius โอเค เอ้ย FPS ก็ไม่ค่อยจะมี ยังจะระเบิดให้กู แหลกอีก Arma 3นี่ขึ้นชื่อ เกม แหลก FPS อันนี้ 25 ครับผม อะไรวะเนี่ยต้องทำอะไรเนี่ย นอกจากยืนแหลกๆเนี่ย เฮ้ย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 มากไปแล้ว โอเค โอ้โอ เหมือนผมเห็นพวก Heretic แล้ว โอ้โห ซูมที อ๋อ มันออฟ วิ่งอีก ใส่หูฟังก่อน เฮ้ย ไอ้พวกออฟ โอ้โห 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 ยิงเข้าท้องกูอีก มียาไหมเนี่ย โอ้ยไอคนนั้นแม่งจมดินไปเลย โอ้ยตายแน่เลยกู ไหนแล้ววะ ไอ้เปรตนั่น ไม่เอานะไม่เอาแบบเริ่มเกมมาแล้วกูตายเลย โอเค เหมือนพวกออกจะสิ้นแล้ว ออก ออก <laughs> อังเป็นเหมือนแบบ อังเป็นเหมือน อังเหมือนใส่เสื้อออก ให้ดูเป็นออก โอเคไปกันต่อ ไปทางไหนเนี่ย อย่าบอกนะ เฮ้ยเยี่ยงใครก่อน โอเค ออก ซีโน เราเจอทางแล้วโอเค โอเค อุ้ย อะไรวะนะ กูจะตายไหมเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยออก โอ้โน ชูตาบอย โอเคโอ้มันยังไม่ตายเว้ยเฮ้ย อะไร ระเบิดเหรอ โอ้โหกูเจ็บหนักเลย ตายยังอะ โอ้ยทอโซ่ เราจะเอาแบนเดจเพิ่มจากไหนเนี่ย ทรมาน เฮ้ยมึงยังไม่ตายเขาวะ น่าจะตายแล้ว เฮ้ย จะมาเงี้ยใหม่เนี่ย ออกเกียร์โอเค น่าจะมีเกาะเมื่อกี้นั่นเลยโหดมาแล้วมึงใครก่อนโอเคเพื่อนกัน สวัสดีเฮอร์เจน พูดอะไรไปเนี่ย อ๋อ metal gun ammunition Flak missile Large pistol power pack Large rifle power pack ของกระสุนเพิ่มก่อนเลย ไม่มียาแล้วเหรอแต่ยังมาทางนี้วะ เฮ้ย มันจะตกอ่ะ โอเค ไปไหนต่อเนี่ย นี่เหรอ ไม่น่าใช่นะ เฮ้ย เอ้า เอ้า โอเค ขาหักเท้าซ้น เลือดหมดต้องให้หมอเอาเลือดเข้ามาเติม สลบต้องใช้มอร์ฟีน เอนโดฟีนอะไรแบบให้เราตื่นอะไรเงี้ย แต่อันนี้นี่น่าจะยาก แบบว่า หมอก็ไม่มี เลือดหมดก็ไม่มีใครเติมให้ ผมก็ต้อง ปลอดภัยใช่ไหม โอเค ใครพูดอะไรวะ มีพวก เคออส เอาติดเหรอ ซ้ำแม่ง ซ้ำแม่ง เฮ้ยเปรตนี่ไงงูเขียวหางไหม นี่ยังไม่ตายเหมือนกัน Heretic Heretic ต่อเลย เอาละเอาละโอเค โอเค Go through the underground to get closer to the castle นี่ก็ต้องลงไปใต้ดิน อุ้ยมีใต้ดินด้วยเหรอ Enter the underground อุ้ย อุ้ยทำดีว่ะ Search for explosive to blow this wall โอเค แลกแลก เอา lighting กูไปไหนแล้วเมื่อกี้นี้ โอเค ปัญหาเดียวเลยที่แม่งเป็นหนักๆคือ FPS เกมนี้สุดๆไปแล้ว โอเค ต้องหา Explosive ประตูน่ารักมาก สวัสดี นายเหมือนจะมี Explosive ให้เราอยู่ในกระเป๋าเลยนะ โอเค อุ้ยมีแว่นตาด้วยขอหน่อยดิ Land Finder เหรอ โอ้แจ่ม โอเค อันนี้ระเบิดแล้ว โอเค โอเค dude ติดตั้งแล้ว timer 30 วิ ระหว่างนี้ผมจะไป repack กระสุนปืนใน magazine ก่อน เอา magazine repack ก่อน มีตั้ง16 นัด แต่ว่า แม็กอื่นๆแม่งแบบ ล่อยหลอ ระเบิดพอดีด้วยโห timing สุดยอดว่ะ เป็นแบบ third person แล้วกัน <laughs> ใครร้องอะไรวะ กลิ่นไม่ค่อยดีแล้ว อุ้ยลืม reload เป็นอะไรก่อน ฮะ ฮะ โอเค ใครร้องอะไรเนี่ย โอเค โอ้เงียบจัง ทรงไม่ค่อยดีแล้ว เมื่อกี้เหมือนออกไปดู type ของไอ้ story mission นี้มันเขียนอะไร sci-fi horror อย่าบอกนะกูโดนหลอกมาเล่นเกมผีเนี่ย ไม่ ออกเลยนะ กูกดออกเลยนะ เออ เปิดได้ไหมเนี่ย แปลกดีวะ ทำได้ไงวะ อันนี้ผมลง mod เพิ่มอีกเป็น mod ที่ทำให้มุมกล้อง Third Person เป็นเหมือนแบบเกมพวกซีรีส์ RE อ่ะ พวก Resident Evil ที่แบบ ตัวละครเราจะไปอยู่ซ้ายมือของจอ แล้วมันจะซูมเข้ามาใกล้หน่อย ข้อเสียคือแม่งดูตัวละครไม่ค่อยได้ โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โหย โอ้ย ไอ้ซีโนนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงใครอ่ะ ใครอ่ะ ไม่รู้ว่าเน็ตมาแล้วกัน เฮ้ยมันต้อง stealth ป่าวะ เอาเป็นว่าลอง stealth ดูกันเห็นในนี่อยู่ท่อ อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงกูอย่ายิงกูโอ้ no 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 โอเค ลองในนี้สิ นี่ข้อดีของการตัวเล็ก โอเค เมื่อกี้ท่าทางทรงไม่ค่อยดีอ่ะเหมือนยิงแล้วแม่งไม่ตายเลยวะ ใครอ่ะ ใครอ่ะนั่นใครอ่ะ อุ้ย อ๋อมึงเนี่ยโอ้แม่งมีพวกแบบ มันมี banner อยู่ข้างหลังโอ้ no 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 อันนี้ไม่ดี โอเค เด็กๆอ่ะ ไม่ตายแล้วน่ะ อุ้ย ซ้ำก่อน อุ้ย นี่ก็ไม่ตาย ไม่มีใครในนี้ตายทั้งนั้น นี่มีคน เหนียเข้าไปก่อน สวัสดี สวัสดีฮะ ฮะ เหี้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยล้มโอ้ย โอเคยิงขาแหก โอ้ย อย่างที่บอกมันเป็นไอ้ mod เอทเนี่ยดูดิ lost a lot of blood ปัญหาจะตามมาแล้วนะ โอเค ไปอ่านต่อ ทางนี้ ไอ้นั่นยังไม่ตายกว่าเนี่ย ตายได้ยังเนี่ย ตัวนี้ โคตร one man army อ่ะ Cadian Imperial Guard อุ้ยเครื่อง Are you okay แอนนี่ ระเบิดไว้เผื่อได้ใช้ แมกกาเซียนท่าหน่อย ไป ต่อ โอเค เปลี่ยน atmosphere เปลี่ยนครับผม มาแล้วกูโดนหลอกแล้ว โดนหลอกว่าเล่นเกมผีแล้ว ไม่ชอบเลยว่ะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ ไปต่อ ข้างหน้าอะไรเนี่ย โอ้ย ชัวร์เลยกูโดนหลอกชัวร์ reload แป๊บ โอเค ไม่มีอะไร อุ้ย Necron โอ้ what the fuck อุ้ย ง่ายจัง เฮ้ย ไม่ง่าย บ้าแล้ว ฮะ ตายไหม โอ้ย กูเจ็บแทนเฉยเลย ถอดโซ่กูนี่อ่วมแล้ว โอเค แมปแม่งแปลกมาก โอเค อุ้ยแปลกว่ะดำดีว่ะเฮ้ย อะไรเนี่ย เราที่นี่เหรอ นี่คือที่ไหนเนี่ย อุ้ย โอ้ย กูสิ้นเลย เอาละตอนนี้ผมก็เล่นกลับมาใหม่แล้ว จากที่ตายไปเมื่อกี้นี้ อย่างงงๆ เปิดประตูมาคืออีเปรตนี่จะฆ่าผมเลย มันไม่เป็นไร ตายไหม เฮ้ย ถึกจังวะ วันหลังเข้าทางนี้ดีกว่า ไม่น่ามีแล้ววันหลัง อุ๊บ กูเล่นใหม่อีกแล้ว The fuck เอาละผมก็มาถึงแล้ว อีกครั้งหนึ่ง ต้องเล่น tactical กว่านี้เหรอเนี่ย โอ้ เอาละไอ้พวกเป็ดให้กูจบเกมนี้เถอะ โอ้โคตรมืดอ่ะ กูเนตไปอีกทีนึง ไม่น่าถึง กูเนตไปอีกทีนึง รีโหลดแป๊บ ก่อนที่จะชาร์จไปอย่างบ้าคลั่งแล้วก็โดนยิงตายอีกทีนึง อ๋อยังอ่ะ แม่นจัดจัดเลย พอยัง มีอีกไหม เดินตั้งอาวุธแล้ว ตั้งปืนแล้วไม่ไหวแล้ว เดินชิวจัด เฮ้ยเฮ้ย ฮะ อุ้ยหยิบได้ไหมอ่ะ เสียงอะไรวะ เอาจบแล้วเหรอ ที่กูเล่นใหม่มา 3-4 รอบ Mission Complete